สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NFTBK นะครับสำหรับวิดีโอตอนนี้นะครับผมจะมาแนะนำแพลตฟอร์มสร้างเงินล้านนะครับอีกหนึ่งแพลตฟอร์มนะฮะก็คือ Metfi นะครับสำหรับ Metfi นะครับเป็นแพลตฟอร์มที่ผมบอกเลยว่ามันดีมากๆ โดยส่วนตัวผมนะครับคือผมจะไม่ค่อยที่จะสนใจแพลตฟอร์มอะไรต่างๆนะที่มันนอกเหนือจากเกมนะครับแต่พอผมมาได้ยินนะได้เห็นแล้วก็ลองมาอ่าน white paper แล้วก็ลองมาศึกษาระบบของ Metfi ดูเนี่ยคือผมแบบคือต้องทำนะครับท่านเพื่อนดูในช่อง YouTube ของ NFTBK นะครับผมจะเน้นไปทางเกมเนาะยากนะที่ผมจะลงเงินกับอะไรเนี่ยนะครับยากนะที่ผมจะทำวิดีโอกับแพลตฟอร์มไหนกับโปรเจกต์ไหนเนี่ยผมจะค่อนข้างที่จะคัดกรอง มีคนเข้ามาเสนอให้ผมเนี่ยทำโปรเจกต์นู้นโปรเจกต์นี้ไหมอะไรเงี้ยนะครับให้ค่าโฆษณาอะไรเงี้ยผมปฏิเสธหมดนะก็คือมันไม่ผ่าน verify จากตัวผมเองเนาะอย่างที่บอกอะพอผมมาได้ศึกษาตัว Metfi เนี่ยคือเนี่ยใช่เลยคือแพลตฟอร์ม Metfi นะครับผมมันเป็น DAO นะครับหรือ DAO นะสำหรับ DAO เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าใครไม่รู้จักเนี่ยลองไป search หาใน YouTube ดูนะครับมันจะมีเจาะลงไปอีกว่า DAO คืออะไร เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังง่ายๆก็คือ DAO เนี่ยมันเป็นระบบยุคใหม่นะครับที่ไม่มีเจ้าของแล้วก็ทั้งหมดนะครับในแพลตฟอร์มเนี่ยรันบน Smart Contract ทิศทางของ Metfi จะไปตรงไหนอะไรยังไงเนี่ยมันเกิดจากการโหวตเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างของ Metfi ก่อนแล้วกันเท่าที่ผมฟังมานะครับก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่เขาจะมาทำเป็นแพลตฟอร์มขึ้นมาอย่างเงี้ยก่อนหน้านี้เขาสร้างเหรียญขึ้นมานะครับสร้างเหรียญขึ้นมาเพื่อระดมทุนนะครับแล้วเอาเงินไปลงทุนในโปรเจกต์ต่างๆที่มันสามารถทำกำไรได้คูณร้อยคูณพันอะไรเงี้ยเขาจะไปลงทุนแนวนั้น อย่างเช่นพวกเหรียญต่างๆเหรียญคริปโตเกิดใหม่ต่างๆนะครับ Metaverse เกม Play to Earn NFT นะครับที่เขามองว่ามันจะเติบโตแบบคูณร้อยคูณพันอย่างตัวอย่างเช่นนะเข้าไปลงทุนเหรียญชิบะนะครับตอนที่มันเริ่มต้นใหม่ๆแล้วเขาลงทุนเรื่องจำนวนเงินมหาศาลนะครับผลตอบแทนคือมันได้เยอะมากๆข้างหลังอ่ะเขาคงมีผู้เชี่ยวชาญที่คอยคิดว่าจะไปลงทุนในโปรเจกต์ไหนอันนี้คือก่อนหน้านั้นเดี๋ยวผมจะให้ดูราคาเหรียญของทาง Metfi ปัจจุบันนี้นะเพื่อนเข้ามาใน CoinGecko นะครับ search หาเลยครับ Metfi นะครับ MFI ราคาเหรียญปัจจุบันนะครับ 178,876 บาท ประมาณ 5,000 ดอลลาร์แถวๆนี้รูปแบบที่เราจะทำเงินกับแพลตฟอร์มนี้คือเราต้องเข้ามาซื้อ NFT อย่างผมเนี่ยผมซื้อกุ้งไปเนี่ย NFT กุ้งเนี่ยเราซื้อ NFT ปุ๊บนะครับมันเป็น NFT แบบ staking นะครับ stake ปุ๊บเราจะได้ผลตอบแทนกลับมาเป็นเหรียญ MFI เนี่ยเขาจะมี NFT 10 ตัวนะณตอนนี้นะครับ1 2 3 4 5ไล่ไปนะครับอย่างตัวแรกเนี่ยนะครับกุ้งเนี่ยผลตอบแทนเนี่ยมันจะได้ 100% นะครับ APY 100% ต่อปี ผมซื้อมาที่ราคา 100 BUSD ก็คือ 100 ดอลลาร์เองเนาะถ้าเราซื้อตัวที่2นะครับตัวที่สูงกว่านะครับจะเรียกว่า level 1 level 2 level 3 4 5 6 7 8 9 10 level 10เนี่ยนะครับคือผลตอบแทนเนี่ยนะครับ 1,000% ต่อปี APY นะครับ NFT ที่เราซื้อเนี่ยมันคือ NFT จริงๆนะครับแล้วเราเข้าไปดูใน MetaMask แล้วเราไปดูในส่วนของ NFT เนี่ย มันจะขึ้นมาเลยนะครับเป็นรูป NFT ของเรานะครับแน่นอนครับผมเมื่อเรามี NFT เราสามารถที่จะไปขายต่อได้นะครับในอนาคตก็ว่าไปทีนี้นะครับที่ผมชอบและผมสะดุดจริงๆเนี่ยมากๆด้วยนะครับก็คือว่าเงินของเราที่เราเอามาซื้อ NFT ของเขาเนี่ยคืออย่างเช่นตรงนี้นะผมให้ดูเนี่ย ดูตรงโหวตนะครับ คือตอนนี้นะครับเขาเข้าไปลงทุนใน Big Time Big Time Investment นะครับ กดเข้าไปดูนะครับ คือการโหวตของเขาเนี่ยโหวตใน Snapshot นะครับ ซึ่ง Snapshot คืออะไรลองไปศึกษาดูนะครับ เป็นพื้นที่โหวตที่ถูกยอมรับมาก ๆ ในโลกนี้นะครับ Big Time ไม่รู้จักไหมครับ ใครที่อยู่วงการเกม NFT หรือ Play to Earn จะรู้จัก Big Time ก็คือเกม Big Time เป็นเกม Triple A นะฟอร์มใหญ่มาก ๆ นะครับ เกม NFT นะครับ ตอนนี้ก็มีแบบเป็น Beta Test ให้เล่นกันแล้วเนาะ MMORPG นะครับ Open World คืออนาคตแบบโคตรไกลเลย Metfi เนี่ยก็เลือกมาลงทุนในโปรเจกต์นี้ คำถามที่ผมจะต้องถามตัวเองก่อนเลยว่า แล้วจะเอาเงินไหนมาจ่ายให้เราวะอะไรเงี้ยเนาะเขาเอากำไรตรงไหนมาจ่าย ก็คือนี่ไงเขาเอาเงินไปลงทุนในโปรเจกต์ที่มันจะมีอนาคตนะครับ คือเดี๋ยวเราย้อนกลับมาดูในส่วนของรายละเอียดของการลงทุนใน Big Time Investment เนี่ยนะครับคือโดยหลักการแล้วนะครับ การที่เราจะไปลงทุนในโปรเจกต์เกม NFT ระดับ Triple A นะครับคือเกมฟอร์มใหญ่ๆอะไรเงี้ยนะครับมันก็มีให้เราเลือกที่จะไปลงทุนได้หลายแบบ อย่างเราเป็น player นะครับเป็น user ธรรมดาอย่างเงี้ยนะครับเราอาจจะซื้อ NFT ตัวละคร NFT item นะครับแล้วก็ปั้นเลเวลเก็บเลเวลอะไรไปก็ว่าไปสำหรับระดับ user หรือ player ที่เขามีทุนเยอะๆ มากๆเนี่ยนะครับเขาก็จะซื้อ land ถ้าเราเข้าใจง่ายๆก็คือที่ดินเนาะการที่เราจะเข้าไปซื้อของพวกนี้ land NFT พวกนี้มันจะต้องใช้เงินจำนวนมหาศาลนะครับหลักล้านนะครับบางเกมนะอย่างของกาล่าเกมเนี่ยนะครับที่ดินบางที่ดินเนี่ยราคาเป็น 10 10 ล้านบาทนะครับหลายล้าน Metfi เนี่ยเขาก็จะไปเน้นตรงนี้ ซึ่งมันจะทำกำไรให้มหาศาลเลย นี่แหละครับผมก็คือโครงสร้างมันก็อย่างเงี้ยง่ายๆนะครับคืออย่างที่เขาบอกนะครับเขาจะจับยูนิคอร์นแพลตฟอร์ม Metaverse แพลตฟอร์มเกมแบบ Triple A ฟอร์มยักษ์เนี่ยเกม NFT ฟอร์มยักษ์ Metaverse อะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีขึ้นมาอีกในอนาคตเยอะแยะมากมาย คือแค่เขาจับยูนิคอร์นเนี่ยได้สักสองสามตัวเนี่ยกำไรแบบคูณร้อยคูณพันเนี่ย 1,000x 100x เนี่ย 1,000x เนี่ยไม่ใช่1,000%นะครับ 1,000x นี่คือแสนเปอร์เซ็นต์นะครับ 1x เท่ากับ 1 เท่าตัวนะครับ100%เนี่ยเท่ากับ 1 เท่า 10 เท่าตัวก็คือ 1,000%ใช่ไหม100เท่าตัวก็คือ 10,000%นะครับพันเท่าตัวก็คือ 100,000%แต่ NFT level 10 นะครับ APY เนี่ย 1,000%ต่อปี แต่ถ้าเขาจับยูนิคอร์นได้สักตัวหนึ่งแล้วเขากำไร 1,000x แสนเปอร์เซ็นต์นะครับ หรือแค่ 100x หมื่นเปอร์เซ็นต์เงี้ยเขามาจ่าย comeback ให้ปีละ1,000%เนี่ยคือมันเป็นเรื่องจิ๊บจ้อยมาก ลองนึกย้อนกลับไปสมัยที่ชิบะเอย Baby Doge เอยนะครับ ราคาแบบคือแทบไม่มีคนสนใจก่อนที่จะ ICO หรือว่าอะไรก็ตามนะครับ พอผ่านมาปี 2 ปีเนี่ยนะครับโตขึ้นมาแบบเป็นแสนเปอร์เซ็นต์นะครับอย่างที่เราเห็นนะครับ 100x 1,000x นะครับ ซึ่งมันเป็นไปได้ มันเป็นไปได้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวขอพูดเรื่อง DAO อีกนิดนึงแล้วกันนะครับผม DAO เนี่ยเอาถามว่ามันไม่มีเจ้าของก็จริงนะครับ คือพวกเราเนี่ยแหละครับเป็นเจ้าของ เราเข้ามาซื้อ NFT ในแพลตฟอร์ม Metfi คือเราเป็นเจ้าของ แต่เขามีทีมงานนะครับ ในส่วนของ Back End นะครับผมในส่วนของหลังบ้านเนี่ยเขามีทีม Marketing นะครับเขามีทีม Developer นะครับ ทีมพัฒนา ทีมออกแบบเขียนโค้ดต่างๆ นานา ทีมบริหารเขามีนะครับแต่ว่าสิทธิ์ในการจะขับเคลื่อนแพลตฟอร์มเนี่ยอยู่ที่หุ้นส่วนก็คือพวกเรานะครับพวกเราที่เป็นหุ้นส่วนทั้งหมดทั่วโลกนี่แหละเป็นคนโหวตว่าจะทิศทางจะไปทางไหนคนที่เขาบริหารเขาก็แค่เสนอขึ้นมาว่าเอาตรงนี้ไหมอย่างนี้อย่างนี้ไหมถ้าเกิดว่า community คือพวกเราเนี่ยนะครับโหวตไม่เห็นด้วยเนี่ยมันก็จะไม่เป็นไปตามนั้นนะครับมันจะอยู่ที่ว่าพวกเราเห็นด้วยหรือเปล่านะครับคนส่วนใหญ่ในแพลตฟอร์มเนี่ยที่เป็นเจ้าของร่วมกันทั้งหมดเนี่ยเห็นด้วยหรือเปล่านะครับคือมันมีเจ้าของก็คือพวกเรานะครับแต่หลังบ้านเขามีระบบขับเคลื่อนของเขาอยู่มีทีมงานอยู่เนาะ ตัว Metfi เนี่ยนะครับเขาเป็น Smart Contract ทั้งหมดนะครับผมทำ Metfi ตัวนี้ได้มา 2 วันผ่านมา 2 วันปุ๊บผมได้เงินกลับมา 15 ดอลลาร์แล้วมันเด้งเข้ากระเป๋า MetaMask ของเราเลยนะฮะ คือถอนได้เลยเราไปกด withdraw เราไปกดถอนเราให้เจ้าที่มากด confirm order ให้ไม่ต้องนะครับผมเป็น smart contract รายได้ของเรานะครับต่างๆนานาปุ๊บเมื่อมันเกิดปุ๊บมันเด้งเข้ากระเป๋าเลยเดี๋ยวเรามาเข้าประเด็นเรื่องของรูปแบบการทำรายได้ของเราเลยการที่เราจะหาเงินกับตัว Metfi ได้เนี่ยมันมี 2 แบบแบบที่ 1 ก็คือคุณซื้อ NFT นะครับมันจะ staking อัตโนมัติเลยแล้วเราก็รอรับ APY ไปอย่างเพื่อนซื้อกุ้งอย่างเงี้ย100 US ดอลลาร์นะครับ APY 100% นะครับต่อปีนะฮะเราซื้อปูนะครับราคา200 US ดอลลาร์ APY 200%นะครับไล่ไปเรื่อยๆนะครับเอาที่เราแบบกำลังความสามารถของเราที่เราคิดว่าเราจะซื้อได้นะครับมันก็จะมี APY ของมันนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้ผลกำไรกลับมาเนาะ มันมีอีกระบบหนึ่งก็คือระบบแนะนำเพื่อนเมื่อสมัครเข้ามาปุ๊บทุกคนจะมี referral link referral link มาแบบนี้นะครับก็คือส่งให้เพื่อนสมัครคุณต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าไอ้ระบบ referral link ระบบแนะนำเพื่อนมันเป็นเรื่องที่ mass มากๆในทุกวงการแหละครับมันอยู่ที่ว่าเขาจะทำการตลาดแบบไหนเองเนาะถ้าเกิดเขาไม่มีระบบ referral link เขาก็ไปจ้าง marketing ทำโฆษณาโปรโมทจ้างยูทูบเบอร์อัดวิดีโอให้นู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปแต่เขาเลือกใช้ระบบ referral link ให้เราเนี่ยไปชวนกันเองมันเร็วกว่าสเกลมันใหญ่กว่าแต่ระบบแนะนำเพื่อนของทาง Metfi เนี่ยเป็นระบบแนะนำเพื่อนที่แปลกนะครับ <laughs> ผมบอกเลยว่าแปลกไม่แนะนำก็ได้แต่ได้เพื่อนซะงั้นคุณเข้ามาซื้อ NFT ไว้เฉยๆเนี่ยอยู่ๆนะครับเพื่อนของคุณโผล่มาเฉยเลยคุณได้ค่าคอมมิชชั่นจากการแนะนำเฉยโดยที่คุณไม่ต้องแนะนำใครสักคนเลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันนะอธิบายให้ฟังมันจะมีคำว่านี่ครับผม My Matrix คือผมแนะนำเพื่อนไป1คนนะครับนี่บัญชีผมที่ผมเพิ่งเริ่มทำได้2วันนะ ผมแนะนำเพื่อนไป1คนนะครับน่าจะเป็นคนนี้นะครับผมนะแต่2คนเนี่ยผมไม่ได้แนะนำเลยมันเกิดจากคนข้างบนผมคนที่ผมไปสมัครต่อถูกส่งลงมาแล้วผมได้ค่าคอมมิชชั่นด้วยค่าคอมมิชชั่นมันเกิดอย่างนี้ครับตอนนี้ผมซื้อ NFT กุ้งใช่ไหมครับคนที่อยู่ข้างล่างผมเนี่ยทุก user ทุก ID เมื่อเขาซื้อ NFT เราจะได้5 US ดอลลาร์5 US ดอลลาร์5 US ดอลลาร์ลงไปเนี่ย10ระดับผมบอกเลยว่ามหาศาลเดี๋ยวเราจะอธิบายเป็นตัวอย่างนี้ อันนี้ถือว่าเป็นผมนะคุณสมัครต่อผมเนาะคุณมาสมัครต่อผมปุ๊บเนี่ย คุณอยู่ตรงนี้ทีนี้คุณบอกเฮ้ยผมไม่ชอบชวนใครผมไม่ชอบชวนเพื่อนผมไม่ชอบระบบชวนเพื่อนเนี่ยสมมติว่าคุณชื่อจอห์นแต่ว่าผมเนี่ยทำวีดีโอลงช่อง YouTube ใช่ไหมครับก็จะมีคนมาสมัครต่อผมมาสมัครต่อลิงก์ผมเรื่อยๆเนี่ยอันนี้คือเขาสมัครต่อผมนะไม่ได้สมัครต่อคุณนะครับปุ๊บ เขาก็จะมาอยู่ตรงนี้คนต่อไปปุ๊บเขาก็มาอยู่ตรงนี้คนต่อไปปุ๊บนี่ก็จะลงมาต่อคุณคุณก็ได้ตรงนี้ไป5 US ดอลลาร์ ผมแนะนำเพื่อนอีกเขามาสมัครต่อลิงก์ผมปุ๊บก็มาอยู่ตรงนี้พอต่อไปปุ๊บก็มาอยู่ตรงนี้ คนต่อไปปุ๊บ ก็มาที่คุณอีก คุณก็ได้ไปอีก5 US ดอลลาร์คุณมาสมัครอีกปุ๊บก็ไปอยู่ตรงนี้ปุ๊บอยู่ตรงนี้ คนต่อไปก็สมัครปุ๊บก็อยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะ คุณได้ไปอีก5 US ดอลลาร์เป็น15 US ดอลลาร์โดยที่คุณไม่ต้องแนะนำใครเลยสักคนเลย เพราะว่าอะไรครับผม เพราะว่าระบบมันถูกบังคับให้ผมมีตรงนี้ได้แค่ 3 คน คนที่ผมแนะนำคนต่อๆไป คนที่เขามาสมัครผ่านลิงก์ผมตรงนี้ครับ เนี่ยตรงนี้คนต่อๆไปนะครับ มันจะลงไปอยู่ข้างล่างหมดเลยตาม step ไล่กันไปไล่จากซ้ายไปขวาไปเรื่อยๆเรื่อยๆยาวไปเรื่อยๆ10 ชั้นนะครับ คุณจะได้ลูกทีมและคุณจะได้ค่าคอมมิชชั่นจากการแนะนำเพื่อนโดยที่คุณไม่ต้องแนะนำเพื่อนแม้แต่คนเดียวก็ยังได้นะครับและได้แบบได้ลงไปเยอะข้างล่างนี้อีกเยอะมากเลยนะคือเพื่อนๆใช่ไหมครับว่าข้างล่างคุณเนี่ยในอนาคตเนี่ยอาจจะมีเป็นร้อยเป็นพันคนนะครับคุณก็คูณ 5 ไปดิคูณ5 US ดอลลาร์ไปเนี่ยในอนาคตโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องชวนเพื่อนด้วยซ้ำทีนี้ถ้าเกิดว่าในกรณีแบบเฮ้ยผมอยากแนะนำเพื่อนนะ สัก3คนแล้วกันเนาะ อันนี้เป็นคุณนะสมมติว่านี่เป็นคุณนะ แนะนำเพื่อนมา3คนเนี่ยเราได้ละ5ดอลลาร์5ดอลลาร์5ดอลลาร์ทีนี้เพื่อนเราจอนเนี่ยเขาไปแนะนำเพื่อนอีก3คน เขาแนะนำเองนะปุ๊บ5ดอลลาร์5ดอลลาร์5ดอลลาร์เราได้มาอีกนะครับแล้วทีนี้จิวเนี่ยจิวเขาไปแนะนำเพื่อนมาอีก3คนปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราก็ได้อีก5ดอลลาร์5ดอลลาร์5ดอลลาร์เอวาเขาไปแนะนำเพื่อนอีก3คนปุ๊บปุ๊บปุ๊บได้อีก5ดอลลาร์5ดอลลาร์ตอนนี้เราได้50 15 20 25 30 35 40 45 50 55 60 60ดอลลาร์แล้วกันครับเกือบ 2,000 บาทแล้วข้างล่างต่อจากนี้ไปนะครับ10เลเวลนะครับ10ชั้นคุณจะได้ทุกตำแหน่ง5ดอลลาร์5ดอลลาร์5ดอลลาร์ไปทุกตำแหน่งเลยทีนี้ประเด็นก็คือว่าคนที่อยู่ข้างบนคุณนั่นแหละครับเขาเก่งขนาดไหนแหละ อันนี้เขามีตารางมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับเราซื้อแค่กุ้งเนี่ยนะฮะเรามีกุ้งแล้วระบบแนะนำเพื่อนมันเกิดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับเมื่อชั้นที่1เนี่ยนะครับเราก็มี3คนใช่ไหมทุกคนจะมี3คนชั้นที่1เนี่ยเราก็จะได้15ดอลลาร์นะครับชั้นที่2เต็ม9คนเราจะได้มาอีก45ดอลลาร์นะครับชั้นที่3ก็จะเต็ม27คนนะครับเราจะได้มาอีก135ดอลลาร์ชั้นที่4เต็ม81คนเราจะได้500นี่หมื่นกว่าแล้วนะครับชั้นที่5ก็จะเต็ม243 user นะ243คนเราจะได้ 1,200 ดอลลาร์ชั้นที่7เต็ม 2,187 คนก็ได้มาอีกเป็น 300,000 ละหมื่นดอลลาร์ถ้าชั้นที่10เต็มทุกคนนะเฉพาะชั้นที่10นะครับ 59,000 คนนะ user นะครับเราจะได้เงิน 290,000 ผมตีไป 300,000 แล้วกันดอลลาร์เนี่ยเงินประมาณ10ล้านอ่ะเอาละครับใครที่สนใจสมัครนะครับนะเดี๋ยวผมจะพาไปสมัครแบบคร่าวๆก่อนแล้วกัน โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการสมัครในคอมพิวเตอร์ก่อนแล้วกันเนาะในคอมพิวเตอร์ PC โน้ตบุ๊กอะไรเงี้ยอันนี้เป็นวิดีโอสอนสมัครคร่าวๆนะครับให้ดูแนวทางนะครับสำหรับคนที่มีความชำนาญในการใช้ MetaMask นะครับมี Exchange ไทยโอนเหรียญซื้อขายเหรียญอะไรได้เองก็สามารถทำตามแนวทางนี้ไปได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าใครงงหรือว่าทำไม่ได้เนี่ยให้ add LINE ผมมาเดี๋ยวผมจะสอนแบบ step by step แบบละเอียดอันนี้คือใครที่แบบเฮ้ยรีบอยากจะลองสมัครเองเลยอะไรก็ทำตามนี้นะฮะอันดับแรกเลยคุณจะต้องมี MetaMask นะครับเชื่อม MetaMask แล้วก็ add เข้ามาใน Google Chrome ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ Chrome Extension นะฮะ จากนั้นก็เพิ่ม chain นะครับเป็น Smart Chain นะครับก็คือ Binance Smart Chain นะครับแล้วก็เพิ่มเหรียญ BUSD มาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับ NFT ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นกุ้งนะก็คือใช้ 100 BUSD นะครับ แล้วก็มีค่าธรรมเนียมของ BNB เนี่ยประมาณ 0.002 03 ประมาณ 200-300 บาทเนี่ยนะครับคือเราสมัครเลยไม่ได้นะครับเราต้องมีเงินก่อนนะครับมีเหรียญเตรียมให้พร้อมก่อนพอเรามีเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับมี MetaMask มีอะไรเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยก็ให้เพื่อนๆนะครับกดลิงก์ใต้ description วิดีโอนะครับลิงก์สมัครนะครับเพราะว่าคุณจะได้เพื่อนเยอะถ้าเกิดสมัครผ่านลิงก์ของ NFTBK ของเรานะฮะหรือว่าจะพิมพ์ไปอย่างนี้ก็ได้แอปนะ app.metfi นะครับ metfi.io นะครับแล้วก็ /ref แล้วก็ /nftbk นะครับเสร็จแล้วก็กด enter ได้เลยครับเสร็จแล้วเราก็กดที่ connect wallet MetaMask นะฮะ เขาก็จะเด้งขึ้นมา แล้วกดถัดไปครับ กด connect โอเคนะครับทีนี้นะเขาก็จะให้เราเลือกนะครับว่าเราจะซื้อ NFT ตัวไหนนะครับก็เป็นกุ้งเนาะ ราคานะครับ100 BUSD นะครับ เลื่อนลงมาล่างเลยนะครับแล้วเพื่อนๆก็เช็คนะครับว่า referral ของผมเนี่ยถูกไหมนะครับมันจะขึ้นอย่างนี้เลย NFTBK นะครับถ้าเป็นลิงก์ของผมนะขึ้นแบบนี้เลยจากนั้นก็กด approve BUSD ครับ มันก็จะเด้งมาให้เรานะครับทำการ confirm นะครับ เขาจะมีค่า fee มีอะไรเนี่ยนี่ผมไม่มีเงินไงบัญชีนี้ผมไม่มีเงินค่า fee อยู่ประมาณ 0.07 USD นะครับแล้วก็กดยืนยันไว้ก่อนนะครับกดยืนยันปุ๊บมันจะขึ้น transaction มารอให้ transaction complete ครั้งที่ 1 ตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนเป็น buy now อะไรสักอย่างเนี่ยแล้วก็กดอีกรอบหนึ่งนะครับมันก็จะเด้งมาให้เรา confirm transaction อีกรอบหนึ่งแล้วก็รอให้มัน confirm อะไรทุกอย่างปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็จะได้มาเลยนะครับ เราก็จะได้ ตัวกุ้งมาเลยแล้วเราก็สามารถที่เข้าไปในส่วนของเมนูแดชบอร์ดต่างๆนะครับไปดูบัญชีเราได้นี่ก็คือในคอมพิวเตอร์นะทีนี้เราไปดูในโทรศัพท์มือถือกันบ้าง สำหรับใครที่ไม่มีคอมพิวเตอร์เนาะมีแต่โทรศัพท์มือถือเนี่ยนะครับคุณก็ไปทำการดาวน์โหลด MetaMask ในเวอร์ชันแอปพลิเคชันนะครับก็โหลดใน Android iPhone ได้หมดนะครับผมแล้วก็เพิ่ม chain BNB Smart Chain มาเรียบร้อยนะครับแล้วก็เติมเหรียญนะครับ BUSD BNB นะครับมาให้พร้อมนะครับจากนั้นเราก็มาที่ขีด3ขีดนะครับตรงนี้นะครับ แล้วเพื่อนมาตรงคำว่า browse นะครับ ตรงคำว่า search or type URL เนี่ยครับเพื่อนๆ พิมพ์อย่างนี้เลยครับ app ครับ app app.metfi นะครับ fi นะฮะ .io นะครับแล้วก็ /ref นะ ref แล้วก็ /nftbk จากนั้นก็กด enter นะครับที่คีย์บอร์ดของเราเนี่ย กด enter เราต้องเข้าผ่านเบราว์เซอร์ของทาง MetaMask เท่านั้นนะครับคือเราจะไปเปิดใน Google Chrome อะไรเงี้ยนะครับมันไม่เชื่อมต่อนะครับทีนี้เราก็กดตรง MetaMask ครับ เขาก็จะให้เรายืนยันการผูก Account MetaMask นี้ครับกับทาง Metfi เนาะกด Connect ครับ โอเคครับเราก็เลือก NFT ที่เราจะซื้อนะครับ เลือกกุ้งปุ๊บ เลื่อนลงมาด้านล่างเห็นไหมครับ เพื่อนก็เช็คดูนะครับ your referral Metfi by ก็คือ user ของผมเนาะ NFTBK เนี่ยถ้าใช่ก็กด approve USD ไว้เลย มันก็จะขึ้นให้เราทำการยืนยัน transaction กดทำตามทีละ step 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 ไปเรื่อยๆนะครับก็จะทำได้ วิธีการสมัครที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้มันเป็นวิธีการสมัครคร่าวๆสำหรับคนที่พอมีประสบการณ์นะครับใช้ MetaMask เป็นนะครับมี MetaMask อยู่แล้วใช้ Bitkub Bitkub Satang Pro นะครับรู้ว่าจะเอาเหรียญ BUSDT BNB อะไรที่ไหนยังไงเนี่ยนะครับมีความชำนาญอยู่แล้วเนี่ยอันเนี้ยก็พอทำได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่แบบเฮ้ยศูนย์ผมไม่รู้อะไรเลยนะครับผมไม่รู้จะเริ่มตรงไหนเนี่ย add ไลน์มาผมเลยนะผมขึ้น QR code ไลน์ให้ หรือว่าจะกดลิงก์ไลน์ผมนะใต้ description วิดีโอได้นะหรือว่าสแกน QR code ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะสอน step by step เลยนะเดี๋ยวสอนตัวตัวเลยนะสอนสมัครนะครับ step by step เลย หรือว่าใครที่สมัครเสร็จแล้วเนี่ยนะครับอย่าลืม add ไลน์มาหาผมนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้ากลุ่มนะครับเข้ากลุ่มของ Metfi นี่แหละกลุ่มไลน์นะครับพูดคุยกันแล้วก็มีซูมมีอะไรมีความรู้อีกเยอะที่เราต้องอัปเดตนะครับข่าวสารต่างๆ ก็เช่นเคยครับ ถ้าเกิดว่าชอบวิดีโอนี้ผมก็ขอคนละหนึ่งถูกใจนะครับหนึ่งคอมเมนต์กำลังใจแล้วกัน ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ช่วยกด subscribe กดติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ